เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะคุณผู้ชมคะไต้ฝุ่นยางิได้มีการพัดถล่มเกาะฮ่องกงคืนที่ผ่านมาค่ะกระแสลมเนี่ยโอ้โหพัดไปที่ลานจอดของเครื่องบินในสนามบินนานาชาติฮ่องกงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือสภาพลมแล้วก็กระแสลมเนี่ยแรงมาก จนกระทั่งรถเจ้าหน้าที่ไปต่อไม่ได้เครื่องบินเองก็สั่นไหวนะคะจนกระทั่งเที่ยวบินเนี่ยถูกยกเลิกกว่าหนึ่งร้อยเที่ยวบินนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการแชร์เป็นไวรัลในโซเชียลเลยค่ะเห็นความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นยางินะคะที่กำลังถล่มฮ่องกงและมุ่งหน้าไปยังเกาะไหหลำของจีนในช่วงคืนที่ผ่านมาอย่างที่เห็นสภาพ รถที่จอดอยู่นะคะก็แทบจะปลิวไปกับกระแสลมค่ะในขณะที่เครื่องบินที่จอดอยู่หลายลำก็สั่นไหวไปกับแรงลมเช่นเดียวกันโดยมีรายงานว่าเที่ยวบินกว่าหนึ่งร้อยเที่ยวต้องถูกยกเลิกการเดินทางนะคะแล้วก็มีการอพยพประชาชนราวสองร้อยห้าสิบคนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวค่ะโดยมีงานรายงานผู้บาดเจ็บถึงห้าชีวิตด้วยกันขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมที่ตลาดหุ้นธนาคารโรงเรียนก็ต้องมีการปิดทำการชั่วคราวหลังจากที่ฮ่องกงได้มีการยกระดับประกาศเตือนภัยไต้ฝุ่นเป็นระดับแปดถือว่าเป็นพายุลูกแรกของปีนี้ที่ฮ่องกงเองประกาศเตือนภัยระดับสูงเลยนะคะ ทั้งนี้ค่ะมีการวัดความเร็วลมบริเวณใกล้ตาพายุวัดได้ถึงสองร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ไต้ฝุ่นยางินี้ถือว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่รุนแรงเป็นอันดับสองของปีนี้รองจากเฮอริเคนเบอร์ลินนะคะ ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาของวันนี้มีรายงานว่าฮ่องกงเองได้ลดระดับการเตือนภัยลงแล้วนะคะขณะที่